เพื่อนๆคิดว่าถ้าฮีโร่อย่าง Throne สามารถยิงกระสุนสามสีต่อเนื่องได้อย่างไม่จำกัดจะน่าเล่นมากขึ้นแค่ไหนครับ
โอ้ขอช่องแบ่งเพิ่มไหมคะ
คิดว่าถ้าดาบสายฟ้าสามารถสร้างสายฟ้าช็อตต่อเนื่องได้ตลอดจะน่าเล่นมากขึ้นแค่ไหนครับคิดว่าถ้ามีไอเทมที่สามารถล้างสถานะโดยอัตโนมัติเราเรียวจะเก่งขึ้นมากแค่ไหนครับ
โอ้โหลงโป่งแล้ว
นอกจากนี้ถ้ามีไอเทมที่สามารถสร้างความเสียหายได้แรงกว่าไอเทมดาบแดงเฟลิทูถูกกำเนิดขึ้นจะเป็นยังไงครับซึ่งรวมถึงถ้ามีไอเทมที่สามารถลดกรอบเวทลดพลังเวทศัตรูทุกตัวได้จะโกงขึ้นมากแค่ไหนครับ
กรี๊ดอยากได้
โดยผมขอเริ่มจากไอเทมใหม่ทั้ง สี่ ชิ้นนี้ ซึ่งผมขอเริ่มจากไอเทมใหม่คอนสโลฟอสแฮมเมอร์บวกพลังโจมตี หกสิบ หน่วย บวกความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกพลังชีวิต เก้าร้อย หน่วย และใหม่ทุกการโจมตีปกติหรือใช้สกิลจะ slow ศัตรูสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และการโจมตีทุกๆ สาม วิจะสร้างโบนัสความเสียหายเพิ่มเติม ซึ่งแรงกว่าการออกดาบแดงถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โอ้ my god
หมายเหตุไอเทมชิ้นใหม่นี้จะไม่เกิดการทับกันกับไอเทมชิ้นอื่นใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเพื่อสามารถใส่ร่วมกับไอเทมอะไรก็ได้เลยนะขอรับ
รับทราบงับ
ขอบต่อที่ไอเทมใหม่แหวนล้างสถานะคาราโนเพบวกพลังเวท หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์บวกพลังชีวิต หกร้อย หน่วย บวก mana สามร้อย หน่วย และเอฟเฟกต์ใหม่ Spare Life เมื่อผู้ใช้มีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะทำการล้างสถานะ ศูนย์จุดห้า วิพร้อมกับได้รับโล่ประมาณ สามพันสามร้อย หน่วย และวิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับส่งผลให้ฮีโร่ที่ชอบคุกวงในอย่างรอเรียวจะนำได้พริ้วมากยิ่งขึ้น ซึ่งรวมถึงฮีโร่ mage ที่ชอบโดนล้วงบ่อยๆก็จะใช้หนีได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ
น่าสนใจ
ขอบต่อที่ไอเทมใหม่ผ้าคลุมนักเวท Mage Robe บวกพลังเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย บวกพลังชีวิต เก้าร้อย หน่วย และใหม่ความสามารถเพิ่มพลังเวทและเจาะเกราะเวทตามโบนัสพลังชีวิต ซึ่งสามารถเพิ่มพลังเวทได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย หน่วย และเจาะเกราะเวทสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย โดยเหมาะอย่างมากกับฮีโร่ที่เน้นออกพลังชีวิตเยอะๆอย่างสกัดและล็อกซี่เป็นต้นครับหมายเหตุความสามารถเจาะเกราะเวท หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย สามารถใส่ร่วมกับรองเท้าเจาะเวทบวก หนึ่งร้อย หน่วย และ Soaring Aura บวกเจาะเวทสูงสุด สองร้อยสี่สิบ หน่วย ซึ่งสามารถรวมกันได้ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ หน่วยเลยนะครับ
โอ้ยแทงจะเป็นลม
ขอบส่วนที่ไอเทมใหม่ดาบเด้งเลือด Bloodthirsty Blade บวกพลังโจมตี สามสิบ หน่วย ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์และใหม่เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุด หกร้อยสิบ หน่วย ซึ่งเหมาะมากกับการมาใช้เด้งเลือดเพื่อโดน poke ต่อระยะไกลบ่อยๆครับ
เฮ้ยได้อยู่นะ
ขอส่วนที่ดาบสายฟ้า Witchblade ที่ได้มีการปรับใหม่ให้มีการสร้างสายฟ้าช็อตทุกๆสามการโจมตี โดยสายฟ้าจะสามารถชิงไปโดนฮีโร่ตัวอื่นได้ไกลสุด สี่ เมตรและสูงสุด สาม ตัวครับส่งผลให้ฮีโร่ที่ตีไวๆจะสามารถรีดประสิทธิภาพได้สูงสุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีรูปแบบปืนกลของคาเฟนี่ การโจมตีเสริมพลังสามครั้งต่อเนื่องของราวิล การโจมตีทะลุจากสกิลหนึ่งเสริมพลังของทีลีซึ่งรวมถึงการปาดาวกระจายจากสกิลหนึ่งและ ultimate skill ระบำดาวกระจายของไฮเตก็สามารถตีสายฟ้ารัวๆแบบนี้ได้หมดนะครับ นอกจากนี้ยังมีการปรับสมุดเขียว Holy of Holis ให้สามารถเพิ่มความเสียหายได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์และลดความเสียหายได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เช่นกันครับ มีการปรับ Evil Secret ให้เอาความสามารถเจาะเวทออก และเพิ่มความสามารถใหม่ลดเกราะเวทศัตรู หนึ่งร้อย หน่วยและลดพลังเวทศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนี้ได้มีการปรับฮีโร่อย่าง Throne ที่การ combo โจมตีปกติร่วมกับสกิลสองพุ่งสามารถโจมตีต่อเนื่องได้อย่างไร้ขีดจำกัด มีการ buff ให้ลูกเตะของเอมิลี่แรงขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีการ buff สกิลหนึ่งสะบัดผ้าคลุมของเคนให้แรงขึ้นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์มีการ buff เพิ่ม damage สกิลหนึ่งของลาวิลให้ช่วง late game ยิงแรงขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์และมีการ nerf ระยะสกิลหนึ่งกับสกิลสองของแอนเนตให้ลงมา หนึ่ง เมตรอีกด้วยครับ
วายน่าสงสารนะคะ
แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ